สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา วันนี้ก็มาพบกับหนุ่มบ้านนาหาเรื่องกันอีกแล้วครับ วันนี้ก็เช่นเคยจะหาเรื่องราวข่าวดีๆเอามาฝากกันนะครับ มารายงานราคายางพาราประจำวันที่ 26 ถึง 28 เมษายน 2567 อันดับแรกมาดูที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงานวันนี้ 72 บาท ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาอีก 50 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 69 บาท มาดูที่ยางแผ่นดิบคุณภาพดีวันนี้ 73 บาท 88 สตางค์ ปรับตัวลดลงมากหน่อยที่ 1 บาท 50 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 70 บาท 88 สตางค์ ยางแผ่นรมควันชั้น 3 วันนี้ 76 บาท 9 สตางค์ ปรับลดลงมาที่ 78 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 73 บาท 9 สตางค์ ยางก้อนถ้วย DRC 100% วันนี้ 55 บาท 50 สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา 50 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 52 บาท 50 สตางค์ ยางก้อนถ้วย DRC 50% สดวันนี้ 27 บาท 76 สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา 26 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 23 บาท 76 สตางค์ ยางก้อนถ้วย DRC 55% พักชั่วโมง 30 บาท 53 สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา 28 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 27 บาท 53 สตางค์ ยางก้อนถ้วย DRC 60% ค้างคืน 33 บาท 31 สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา 31 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 30 บาท 31 สตางค์ ยางก้อนถ้วย DRC 6 70% วันนี้ 38 บาท 84 สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา 34 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 35 บาท 84 สตางค์นั่นเองครับ ถือว่าราคายังไม่แน่นอนยังผันผวนกันนั่นเองนะครับสำหรับราคายางพารา สุดท้ายไปชมการซื้อขายยางพาราของต่างประเทศกันเลยครับ